ขันครับ
สจนัมเบอร์วันอยู่ track A นะครับ
โอ้โห
track B นั้นเป็นโอมสายชิว
พี่โอม burn ตูดลอยเลยครับตูดไม่ติดพื้นเลยครับสุดยอด ไม่ธรรมดาครับหาคนที่ทำแบบนี้ได้ยากครับปกตินักแข่งนี่ burn นี่ตูดจะติดพื้นครับพี่โอม burn ตูดเด้งเลยครับเมื่อกี้ดึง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 
เขาบอกว่าทำเองขับเองนักเลงพอครับ
สุดยอด
สำหรับสจนัมเบอร์วัน เดี๋ยวดูเลยครับฝีไม้ลายมือจะฉกาจขนาดไหนครับ
บกเอสครับยังไงครับ เอสครับพูดใส่ไมค์เลยครับขี่กี่รอบสอนยังไงอะ เอาเร็วสิ บอกนายเหี่ยวกันได้ครับจะได้รู้ครับผู้ชมจะได้รู้ด้วยครับจะขี่ยังไงครับ2 ใน 3รอบเดียว
รอบเดียวรอบเดียวชิงไฟ
ครับนั่นแหละครับที่ต้องการรู้ครับแค่นั้นเองครับ
ฟาวได้หนึ่งครั้งฟาวได้หนึ่งครั้ง
ขอบคุณครับ ครับผมและผู้ชมต้องการรู้แค่นั้นแหละครับว่าจะต้องยังไงครับ นายเหี่ยวขออีกทีครับนายเหี่ยว
ชิงไฟครับรอบเดียวนะครับ
ครับ
ฟาวได้คนละหนึ่งครั้ง
เอาละครับชิงไฟรอบเดียวฝ่าวได้คนละหนึ่งครั้งครับอยู่ฝั่งสโอ้โหอยู่ฝั่งสจก็พิมพ์สจมาครับอยู่ฝั่งพี่โอมก็พิมพ์พี่โอมมาเลยครับ ขอนแก่นก็ขอนแก่นเลยครับดูไฟครับ
เจ้าถิ่นกับขอนแก่นครับ
ครับ
โอ
โอ้ยบุรีรัมย์ออก้ดีครับ
เอาไปดีทั้งคู่ครับ เอา
ออก
บุรีรัมย์ไป
แล้ว
ดีครับ
ก่อน
ออกสวยครับออก
หัวใจ
ขอนแก่น
สวยครับ
รัวๆมา
สจนัมเบอร์วันโอมสายชิวโอ้ตอนนี้สูสีครับ
เฮ้ย
402 เมตรครับ
สูสีอยู่สูสีอยู่ครับเวลาสูสีอยู่สูสีอยู่ครับสจไหลเข้าไป
เฮ้ยขอนแก่นไปเว้ย เฮ้ยขอนแก่น
สจครับ
ครับ สจไหลเข้าไปครับสจ
โอ้ยยาวๆครับ
กดไปที่ 16.022 สจนัมเบอร์วันรับ
อุ้ย
แชมป์ไปนะครับ
โอ้โห
ขออนุญาตครับ LS นะครับจบกันยังครับกติกาจบไหม เงินก็ยังไม่มอบ
โอ้ทำเองขับเองนักเลงพอนะครับสำหรับสจนัมเบอร์วันนะครับ
เรียบร้อยครับ โอ้ FC สจยืดเต็มเฟซเลยครับตอนนี้ครับ
โอ้
โอ้ย
ได้ใจ FC เลย
โอ้โห
ได้ใจ FC เลยนะครับ
รัวๆเลยครับสจทั้งใจเลยครับ
สำหรับวันนี้นะครับทีมงานนะครับบุรีรัมย์1000 เมตรนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่อยู่เป็นกำลังใจเรามาถึงตอนนี้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
ผิดพลาดประการใดครับทางทีมงานกราบขออภัยนะครับ
ครับแล้วก็วาจาใดไม่สุภาพ
ณที่นี้ด้วย